พริกใส่กระเทียม ใส่หอม ใส่ผักติ้วใส่น้ำปลาร้า
นี่แม่ครัว แม่ครัวแม่ครัวแกงเห็ด
แม่น ทำอร่อยหอม
แกงเห็ดนะคะ แกงเห็ด ปิดฟ้าแบบนี้ นี่ อันนี้ส่วนที่เราทำเป็นการถนอมอาหารไว้นะคะ เราลวกไว้ เราลวกไว้แต่เราไม่เอาน้ำทิ้งนะคะ เราก็ลวกเราก็ปรุงใส่เกลือใส่น้ำปลาร้าก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะปล่อยให้เย็นแล้วเราก็เก็บใส่ช่องฟรีซไว้กินได้เป็นปีเลยนะคะ อันนี้ ไม่ได้หาขายค่ะ พอดีหาไว้หาเก็บไว้ฝากญาติฝากเพื่อน แล้วก็เก็บไว้กินตอนที่ยังไม่มีหน้าเห็ดนะคะ เนี่ย พนักงานก่อไฟเล่นไฟอย่างเดียว เดือดแล้วนะคะ เราก็รอให้มันเดือด สีสวยมาก สีสวยเกิดจากดอกเห็ดนี้นะคะ ดอกเห็ดสีแดงเนี่ยค่ะ นี่เห็ดแดง อร่อยไหมยาย
อร่อยจะยังไหม
มันพอปลาร้ามันพอปลาแดกบ่
พอแล้วนัวแล้ว
อย่าทำเค็มเลยเด้อ อันนี้เดี๋ยวเราจะชิม ยายเค็มมากเลย
โอเคนะ
เค็มหน่อยนึงเติมน้ำอีกหน่อย
เออไป ตอนไปเลยเนี่ย
เดือดแล้วเราก็ลดไฟลง รอให้สุกนะคะ หลังจากไปป่ามาแล้วล้างเห็ดแล้วเราก็จะมาแกงเห็ดแล้วก็ตอนนี้ พร้อมรับประทานแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังตกค่ะ ฝนกำลังตก อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปทานข้าวให้ทุกท่านดูนะคะเราก็ถ่ายคลิปตอนปรุงเห็ดปรุงแกงเห็ดให้ท่านดูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านไว้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่จูนด้วยนะคะฝากติดตามช่องแม่จูนชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจนะคะแม่จะได้มีกำลังใจ ทำคลิป ต่อๆไปให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะอาจจะมีสาระบ้างไร้สาระบ้างนะคะตามไลฟ์สไตล์ของคนแก่สองตายาย นะคะขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะ